รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เจอกันในรูปแบบของการตรวจสอบนะครับด้วยตัวเองของเรานะครับว่าข่าวที่เราจะแชร์เนี่ยมันเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ เพราะถ้าแชร์ไปแล้วมันผิดกฎหมายนะครับถ้าแชร์ข่าวปลอมนะครับ โอเคเราจะมีวิธีตรวจสอบยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวแล้วมันไม่ใช่กันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำก็คือภาพนี้เราจะเอาไปตรวจสอบนะครับโดยเราจะทำการ นำภาพนี้ไปหาแหล่งต้นตอที่มา โดยการเซฟภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ เราจะเอาเฉพาะภาพนะครับไปตรวจสอบเราจะไม่เอาตัวหนังสือ มันจะรู้แหล่งที่มานะครับเราก็จะรู้ว่าต้นตอ ของภาพนี้มันคือ มาจากที่ไหน สำหรับคุณผู้ชมก็ดาวน์โหลดปกตินะครับดาวน์โหลดภาพไปเก็บไว้ในเครื่อง คอมก็ได้หรือว่ามือถืออะไรก็ได้แล้วแต่นะแต่อันนี้พอดีผมทำ โปรแกรมมันซ้อนกันอยู่มันก็เลยคำสั่งมันไม่สมบูรณ์ ก็เลยต้องใช้แบบวิธีนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่า ต้นฉบับของภาพนี้มาจากไหนนะ โอเคเมื่อเราได้ภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ข่าวนี้เขาจะเอามาแชร์เกี่ยวโยงกันกับ โควิด -19 นะครับซึ่งมันไม่ใช่นะ อันนี้เราตรวจสอบให้ดูนะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับแล้วก็ ค้นหานะครับ ให้มาที่ Google Chrome ปกติ เราจะค้นหาด้วยเว็บด้วยอะไรพวกนี้แต่เราเปลี่ยนเป็นค้นหาด้วยเว็บเป็น ภาพนะค้นหาด้วยภาพนะครับก็จะมีรูปกล้องอยู่ตรงนี้นะครับให้เราคลิกที่รูปกล้องนะครับแล้วก็อัปโหลดภาพที่เราเซฟไว้เมื่อตะกี้นะครับ นี่ภาพที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้ครับ ก็คือภาพนี้ แล้วเราก็กด Open นะครับ ภาพนี้ก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไปยัง Google นะครับ มันก็จะหาต้นตอของภาพนะครับ เห็นไหม ภาพนี้มันไม่เกี่ยวกับโควิด -19 เลยนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับ ตั้งแต่ปี 2004 นะครับ มหาสมุทรอินเดีย แผ่นดินไหวนะครับสึนามิ เนี่ยครับนี่ เห็นไหม นี่มันจะมีรายละเอียดของภาพเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นไหม ซึ่งคนที่กดแชร์โดยไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็ต้องดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแชร์นะครับ อันนี้นะครับ เป็นข่าวปลอมนะ วิธีตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ ก่อนที่เราจะทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวนะครับ นี่มันคือข่าวปลอม ในนี้เขียนว่าพิษโควิดเห็นนะ แต่จริงๆแล้วนี่เราตรวจสอบด้วยตัวเอง มันเป็นสึนามิตั้งแต่ปี 2004 นะครับ มันไม่เกี่ยวกับโควิดเลยนะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมนะครับ ให้ตรวจสอบ ให้แน่ใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะแชร์นะครับ อันนี้เป็นวิธีการตรวจสอบง่ายๆเบื้องต้นแค่นี้เองนะครับ อย่าแชร์โดยที่เรายังไม่ได้รู้ว่าข่าวนั้นมันจริงหรือเท็จประการใด ไม่งั้นเราจะทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ